ถ้าเราเครียดมากไม่มีที่ระบายเราควรคิดในแง่ดียังไงดีครับเพื่อให้ไม่ไม่ความเครียดระเบิดออกมาอืมคนมีความเครียดเนี่ยเขาไม่ให้ระงับความความเครียดอ่ะเขาต้องเรียกว่า ใช้สติปัญญาสติก็คือการรับรู้ปัจจุบันใช่ไหมปัญญาก็คือการคิดวิเคราะห์แบบมีระเบียบคำว่าสติกับปัญญานะในความเข้าใจของพี่เองนะครับก็คือสติคือการรับรู้ปัจจุบันนายต้องมีสติและปัญญา ถามว่าเอ้ยผมเป็นคนไม่ค่อยฉลาดเลยทุกคนมีปัญญาอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่านายจะใช้ถูกต้องหรือเปล่าวิธีคิดนายถูกต้องหรือเปล่า มันจะมีวิธีคิดแบบ เอ่อ แบบเป็นระเบียบโดยที่คนไม่ต้องฉลาดมากก็ได้แต่แต่สามารถคิดแบบเป็นระเบียบได้ทำบ่อยๆนะครับแล้วมันจะ มันจะเกิดปัญญาขึ้นมาเองนะครับมันจะคิดหาทางออกได้เองทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้หมดเลยทุกเรื่องบนโลกเนี่ยปัญหามีทางแก้หมดเลยอย่างแรกก็คือเราต้องคิดก่อนว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ด้วยการกระทำ หรือแก้ด้วยเวลา เอ่อปัญหามันจะมีสองแบบแก้ด้วยการกระทำกับแก้ด้วยเวลานะครับไม่ว่าจะผิดร้ายแรงขนาดไหนก็สามารถแก้ได้นะทุกปัญหาเลยนะครับบนโลกนี้ก็ใช้วิธีนี้คิดแบบสี่ขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คือให้เรา
おかえり。
ตรวจสอบตัวเองก่อนคือรับรู้ปัจจุบันก็คือสติใช่ไหมให้เรามีสติคือตรวจสอบตัวเองก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่าความไม่สบายใจเนี่ยคือความทุกข์นะครับถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจรับรู้เลยว่าเอ้ยตอนนี้ไม่สบายใจอยู่เกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วเกิดความทุกข์อย่างที่สองก็คือเกิดความทุกข์เนี่ยจากเรื่องอะไร อ่ะรู้แบบอืมเล่นเกมแล้วกันเอาแบบง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเล่นเกมแล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยสามารถไปใช้กับปัญหาชีวิตได้นะเล่นเกม เราก็แบบ ขโมยเงินเมียเอาเอาเอาขโมยเงินเมียก็ได้อะฟอโต้บอกขโมยขโมยเงินเมียแล้วเครียดมากอ่ะยกตัวอย่างขโมยเงินเมียแล้วกันไปขโมยเงินเมียเอ่อไม่สบายใจตอนเนี้ยอย่างที่สองก็คือสาเหตุมาจากการไปขโมยเงินเมียนะครับอันนี้ยกปัญหาของฟอโต้ขึ้นมา อ่าเมียฟอโต้ฟังอยู่ใช่ไหมจัดการไปเลยก็ไปขโมยเงินเมียมากลัวเมียจะรู้ไม่สบายใจนะครับอย่างที่สามก็คือ คิดหาทางออกว่าทำยังไงความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือความทุกข์นั้นจะหมดไปนะครับก็คือเรื่องปัญหาเนี่ยขโมยเงินเมียจะหมดไปนะครับก็เราก็ต้องคิดว่า เอาเงินไปคืนหรือสารภาพผิดมันจะได้จบๆไปรับความผิดไปเลยอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆคือทำอะไรไว้มันก็ต้องได้อย่างนั้นอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องได้อะคือทำไม่ดีมันก็ต้องได้สิ่งไม่ดีไปรับผิดเลย สารภาพรับโทษครึ่งเดียวแล้วไปรับผิดเลยก็ได้นะครับพอทำพอเราคิดได้แล้วใช่ไหมอย่างที่สี่ก็คือลงมือปฏิบัติก็คือลงมือทำก็ไปเลยรับผิดหรือไม่ก็เอาเงินไปแอบคืนไว้ที่เดิมหรือไม่ก็สร้างเรื่องมาว่าเฮ้ยจำผิดเปล่าไม่ได้วางไว้ตรงนี้เปล่าวางไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือทางออกมันมีแบบเป็นร้อยเป็นพันแล้วแต่แล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนที่สามารถคิดขึ้นมาได้แต่นายทำความผิดยังไงนายก็ต้องได้รับโทษนะครับแล้วนายยอมรับโทษนั้นโทษนั้นจะหมดไปทันทีณณตอนที่นายนายยอมรับมันนะครับเท่ากับว่าเมื่อใครมีความทุกข์หรือความไม่สกาไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับแล้วเก็บเอาไว้วันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาแต่ถ้านาย ปล่อยผ่านไปนะครับ หรือหรือให้มันเกิดขึ้นไปเลย ถ้าเกิดปัญหาให้มันจบไปแก้ปัญหาตรงนั้นไปเลยนะครับ ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันจะหมดไปนะครับ หรือความทุกข์ของนายจะหมดไปทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องทนทุกข์แบบคิดเรื่องนี้ซ้ำๆเป็นเดือนเป็นปีหรือเป็นสิบปีนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมใครเจอปัญหาให้วิ่งชนปัญหาให้แก้ปัญหานะครับ อย่าหนีปัญหา ใครหนีปัญหาถือว่าไม่รักตัวเองนะครับ เพราะว่าความทุกข์นั้นจะตามติดนายไปตลอดไป จนกว่าจะได้จะได้รับการแก้ไขนะครับ ยังไงพวกนายก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ อันนี้คือกฎของธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครหนีพ้นนะ เมื่อรู้กฎของธรรมชาติหรือกฎที่มันตายตัวแล้วอ่ะก็ ปรับตัวเข้าหามันนะครับ ลองดูนะครับใช้หลักการสี่หลักการง่ายๆนะครับ ใครอยู่ศาสนาพุทธเขาเรียกว่าอริยสัจสี่นะครับ ใครอยู่ศาสนาพุทธก็ ก็สามารถไปศึกษาได้ แต่ว่าหลักการง่ายๆมันคืออยู่แค่นั้นเลยนะครับ มีสติก่อนก็คือรับรู้ปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีปัญญาก็คือคิดวิเคราะห์แบบมีระเบียบโดยการใช้หลักสี่ข้อที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือคิดแบบเป็นระเบียบ อันนี้เขาเรียกว่าปัญญานะครับ พอคิดแบบเป็นระเบียบ ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะ เราจะแก้ปัญหาได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเล่นเกมเก็บเลเวลเลเวลเราจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ใช้เลยนะครับ นายก็จะไม่เกิดปัญญา มันก็จะแบบ ทนกับความทุกข์อยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ แต่ถ้านายทำตาม คือฟังไปแล้วเอาไปทำตามนะ จะเกิดประโยชน์กับนาย แต่ถ้านายฟังเอาไว้ฟังไปแล้วเก็บไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำตาม แค่รู้เฉยๆนะครับ มันจะไม่เกิดประโยชน์กับนายนะครับ ผมก็ ลองทำดูนะ ลองทำสักเดือนหนึ่งก็ได้ หรือลองทำกับปัญหาที่ที่มันเกิดขึ้นแบบเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้ โดยใช้หลักการแบบนี้นะ มีสติและปัญญา แล้วก็เอาการคิดวิเคราะห์แบบสี่หลักการเข้ามาแบบเมื่อกี้นะครับ ความทุกข์ของนายจากแบบเคยเป็นทุกข์มากๆ เคยแบบเป็นเดือนๆปีๆคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเจอปัญหาแล้วมันแก้ไม่ออกเป็นเดือนๆปีๆนะ ความทุกข์มันจะหมดไปนะ หรือไม่ก็ลดลงแบบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ